ครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มีลงเตะกันนะครับแต่ก็เป็นในรอบคัดเลือกรอบแรกๆเลยนะครับก็จะเล่นกันที่สนามเป็นกลางนะครับที่สนามของไวกิงเกอร์เรกยาวิกในประเทศไอซ์แลนด์นะครับในวันนี้นะครับมีลงเตะกันทั้งหมด2คู่ด้วยกันไปดูเลยดีกว่านะครับ2คู่ที่ลงเตะในค่ำคืนวันนี้เราควรจะเชียร์ทีมไหนดีนะครับไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับคู่แรกวันนี้ครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างไวกิงเกอร์เรกยาวิกไปได้เลยนะครับวันนี้ก็อาสานี่เป็นเจ้าภาพด้วยนะครับในการแข่งขันในรอบนี้ก็จะเจอทีมอย่างเลวาเดียทาวลินนะครับทีมแชมป์ลีกจากเอสโตเนียนะครับบอลคู่นี้นะครับก็ถือว่าผลงานช่วงหลังก็ร้อนแรงมาพอสมควรเหมือนกันนะครับทางฝั่งของทีมอย่างเลวาเดียทาวลินนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมา9นัดติดต่อกันส่วนไวกิงเกอร์เรกยาวิกครับ4เกมหลังสุดก็ชนะรวดมานะครับบอลคู่นี้นะครับก็ถือว่าเกรดบอลใกล้เคียงแล้วก็สูสีกันนะครับมีดีกรีเป็นแชมป์มาด้วยกันทั้งคู่ทางฝั่งของเลวาเดียทาลินเป็นแชมป์ลีกจากเอสโตเนียส่วนทางไวกิงเกอร์เรกยาวิกก็เป็นแชมป์จากทางฝั่งของไอซ์แลนด์นะครับดังนั้นคู่นี้ก็น่าจะเป็นบอลที่สูสีแล้วก็ใกล้เคียงกันสุดๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยเรื่องของเสียงเชียร์ไวกิงเกอร์เรกยาวิกเกมนี้ก็ถือเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับก็เชื่อพวกเขาจะไม่แพ้ใน90นาทีแล้วมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้นะครับดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างไวกิงเกอร์เรกยาวิกไปดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างลาฟิโอริต้าไปได้เลยนะครับก็เป็นทีมแชมป์ลีกจากซานมาริโนวันนี้ก็จะเจอทีมอย่างอินเตอร์คลับนะครับทีมแชมป์ลีกจากทางอันดอร่านะครับสำหรับผลงานช่วงหลังนะครับฟิโอริต้านะครับก็ถือว่าผลงานดีเลยนะครับ4เกมหลังสุดชนะคู่แข่งไปถึง3นัดด้วยกันนะครับส่วนทางฝั่งทีมอย่างอินเตอร์คลับนะครับผลงานช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีครับ2เกมหลังสุดไม่ชนะมานะครับคู่นี้นะครับก็มีดีกรีด้วยการเป็นแชมป์มาด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับก็เชื่อว่า90นาทีนะครับผมก็มองแล้วว่าเกมนี้ไม่น่าจะรู้ผลนะครับบอลใกล้เคียงสูสีกันขนาดนี้ก็เชื่อว่าเกมนี้อาจจะต้องดวลกันยาวถึงการต่อเวลาพิเศษหรือไม่ก็จุดโทษนะครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์บอลรองอย่างลาฟิโอริต้าไปดีกว่านะครับเอาละครับ2คู่ในค่ำคืนวันนี้ที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับทีมแรกครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างไวกิงเกอร์ทีมที่2ครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างลาฟิโอริต้านะครับนี่ก็คือ2ทีมในค่ำคืนวันนี้ที่อยากจะให้เชียร์กันเลยครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ